โปรดอนุญาตให้หม่อมฉันหย่ากับท่านอ๋อง
อาหวูไทเฮายังจำได้ ตอนนั้นเจ้าอยากแต่งกับท่านอ๋อง ถึงกับอ้อนวอนไทเฮาถึงสามวันสามคืน ทำไมตอนนี้ถึงอยากจะหย่ากับท่านอ๋องเล่า
อาเย่ข้าเอามาให้เจ้า
ซือเย่เจ้าทำแบบนี้ไม่ได้นะ อาหวูเป็นเพื่อนสนิทที่สุดของข้า พวกเราทรยศนางไม่ได้
สิ่งที่แปรเปลี่ยนง่ายที่สุดในโลกคือจิตใจคน ความสัมพันธ์ของข้ากับท่านอ๋อง เป็นเหมือนสายลมที่พัดผ่านไปแล้ว มลายหายไปสิ้น ขอพระเมตตาไทเฮาประทานหนังสือหย่า
อาวู อย่าทำตัวเหลวไหลหน้ากลับบ้านกับข้า
นี่คือหนังสือหย่าที่ไทเฮาประทานให้ ตั้งแต่นี้ไปเจ้ากับข้าไม่เกี่ยวข้องกันอีกต่อไป
เจ้าจะหย่ากับข้า เป็นเพราะข้าทำอะไรผิดหรือ
ท่านทำอะไรลงไป ท่านไม่รู้หรือ
อาวูหากเจ้ากล้าจากข้าไป ข้าจะฆ่าคนรับใช้ของเจ้าให้หมด
คุณหนู
ท่านขู่ข้าหรือ
กลับจวนอ๋องกับข้า
ข้าจะไม่กลับไป หากท่านกล้าทำร้ายพวกเขาแม้แต่น้อย ข้าจะฆ่าตัวตายต่อหน้าท่าน ปล่อยข้าไป
ดี ข้าจะปล่อยเจ้า